ก็อยู่กับช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง Ko Story นะครับ แชร์ประสบการณ์ด้านงานช่างไฟฟ้านะครับ พามาทำความรู้จักกับ Magnetic Contactor นะ อุปกรณ์สวิตช์ตัดต่อวงจรไฟฟ้าครับทำงานโดยอาศัยอำนาจสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการเปิดปิด หน้าสัมผัสนะครับ Magnetic Contactor ตัวนี้นะครับ จะถูกนิยมนำไปใช้กับวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ การทำงานของ Magnetic Contactor นะครับ เมื่อเราจ่ายแรงดันไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ให้กับขั้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ จะเกิดการสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ดึงดูดหน้าสัมผัสนะครับ ให้ต่อถึงกันนะครับ ดึงดูดหน้าสัมผัสในลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าสัมผัสหลักก็จะเขียน แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ นี่คือฝั่งด้านเข้านะครับ ส่วนด้านออกก็คือที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม นะครับ มีหน้า contact ช่วยนะครับ หน้าสัมผัสช่วยก็คือเป็น เอ็น โอ ขั้ว สิบสาม สิบสี่ นะครับ เอ็น ซี ก็ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อการใช้งานของ Magnetic กันนะครับ ตอนนี้นะครับผมต่อสายเพื่อที่จะทำการจ่ายแรงดันไฟเรียบร้อยนะครับ แรงดันไฟจะถูกจ่ายมาที่ขั้ว เอ หนึ่ง นะครับ กับ เอ สอง นะครับ ขั้ว เอ หนึ่ง นะครับ กับ เอ สอง ผมจะจำสายนะครับ จาก เอ หนึ่ง และ เอ สอง มายังทางเข้าของหน้าสัมผัสหลักนะครับ ของ Magnetic นะครับ แล้วก็ออกจากหน้าสัมผัสหลักของ Magnetic นะครับ จ่ายไปยังหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบไฟนะครับ แล้วก็มาลองดูนะครับ การทำงานของ Magnetic กับหลอดไฟจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมจ่ายไฟให้กับขั้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เรียบร้อยนะครับ Magnetic ก็จะสั่งงานให้หน้าสัมผัสต่อถึงกันนะครับ ไปจ่ายไฟให้กับหลอดไฟนะครับ ที่ผมเอามาต่อ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมมาแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ Magnetic Contactor นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องช่าง Ko Story ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ